อันตัวเมืองเชียงคาน
โค นายอำเภอเชียงคาน
พิธีเปิดงานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา บริเวณสามแยกสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเชียงคาน นายกมลคงปิ่น นายกเทศมนตรีตำบลเชียงคาน นำคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเชียงคาน พนักงานเทศบาลในสังกัด ร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงคาน ประชาชนในเขตเทศบาล ร่วมพิธีเปิดงานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัยพจน์จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธี และได้รับเกียรติจากนายสมเจตแสงเจริญรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลย เขตสี่ นายกิตติคุณบุตรคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย นายสามารถมันนอก ปลัดจังหวัดเลย ตลอดจนท่านบุญช่วงมันศรี รองเจ้าเมืองสนคาม เข้าร่วมในพิธีเปิด นายอภินันท์สุวรรณโค นายอำเภอเชียงคาน ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงาน และมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก งานประชาสัมพันธ์ ฝ่ายบริการและเผยแพร่วิชาการ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ เทศบาลตำบลเชียงคาน ได้เก็บภาพบรรยากาศในพิธีเปิดงานออกพรรษาที่เชียงคานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในครั้งนี้ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
อย่าหลอกทุกคอยได้ รำพลอดอาลัยเจ้าร้องไห้หลังน้ำตา เสียงแคนไพแผ่วดังเจ้าแจ้วเลื่อนลับลา อายจำจากน้องเนื้อทองจงอย่าโศกา ปีหน้า สิมา ร่วมออกพรรษาที่เชียงคาน โอ้ ยอดสู้เจ้ากระซิบข้างหูว่าอย่าหลอกทุกคอยได้ รำพลอดอาลัยเจ้าร้องไห้ หลังน้ำตา เสียงแคนไพแผ่วดังเจ้าแจ้วเลื่อนลับลา อายจำจากน้องเนื้อทองจงอย่าโศกา ปีหน้า สิมา ร่วมออกพรรษาที่เชียงคาน
ที่บริเวณด้านหน้านะครับวัดมหา นะครับ เดี๋ยวนางรำเรานะครับสำรวจความสวยสักแป๊บนะครับ ได้คิ้วเลยลูก
เชียงคานบ้านเฮาเมืองฮีตของเก่านานเนา งดงาม ผู้ใดได้มาเยี่ยมยามก็อ่อนสอนนำวัฒนธรรมสืบสาน
ลมเย็นสวยๆริมคลองยามแลงฮักแพงแบ่งปัน มะพร้าวแก้วข้าวจีหอมหวานเงินเก่าโบราณเชียงคานบ้านเฮา มาเด้อมาเที่ยวเชียงคาน
มาเด้อมาเที่ยวเชียงคาน
กินข้าวน้ำกันเชียงคานบ้านเฮา
กินข้าวน้ำกัน เชียงคานบ้านเฮา
มากราบพระใหญ่ภูคกงิ้วมาสักการะพระพุทธบาทภูควายเงิน มาชมความงามวัฒนธรรมนานเนินที่วัดท่าคกและวัดศรีคุณเมือง
มาขอพรวัดมหาธาตุเชียงคาน มาเบิ่งหมู่บ้านไทยดำอันลือเรื่อง พี่คนน้ำอัตลักษณ์คู่เมือง เรียงรอยเรื่องความเป็นมาเชียงคาน
มาตักบาตรเช้าข้าวเหนียวแล้วค่อยไปเที่ยวปั่นจักรยานเลียบโขง ฟังแก่งคุดคูยามดวงตะเวนตกลง งามจนว่าหลงกอดคนไปนำกัน
มาชมความงาม